ดังนั้นความรู้เกี่ยวกับเรื่องมหานรก ที่ต่อไปจะทำเป็นมินิซีรีส์นี้จึงเป็นความรู้สากล ที่ทุกคนควรจะศึกษาไว้ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ไม่งั้นเราจะได้ยินแต่ว่า นรกสวรรค์ ตายไปอยู่บนสวรรค์แต่เรายังไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง นรกเป็นยังไงยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเทพเจ้าลงโทษไปนรก เราก็ยังไม่รู้มันเป็นยังไง ใช่ไหมจ๊ะ ทั้งที่เมื่อ 2,500 กว่าปีนู้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ท่านเคยเปิดให้ดูครั้งหนึ่งนะ นี่ เปิดให้ดูทีเดียวนี่ แต่ความทรงจำของมนุษย์เห็นไหมจ๊ะ มีจำกัด ช่วงนั้นกลัวบาป แล้วก็อยากทำบุญแล้วก็อยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเห็น พุทธานุภาพ ในช่วงนั้น ทั้งเทวดาทั้งมนุษย์แล้วก็สัตว์นรก ต่างเห็นซึ่งกันและกันเลย เปิดโลก แต่ต่อมาเนี่ย มันก็เลือนๆลงไปเรื่อยๆผู้ที่เห็นก็เล่าทรงจำมาต่อมาแล้วก็ ตายไปละโลกไป ผู้ที่ทรงจำไม่ได้เห็นเนี่ย สิบปากว่าก็ไม่เท่ากับตาเห็น ก็เชื่อก็มีไม่เชื่อมันเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง ตอนแรกก็เชื่อหมดตอนหลังก็เชื่อมาก ตอนหลังก็เชื่อมั่งตอนหลังไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็ จึงได้ทำบาปอกุศลกรรม แล้วตอนในสุดนรกสวรรค์ก็จะหายไป บางคนก็บอกไม่มี บางคนก็บอกมีอยู่เฉพาะในอกสวรรค์ในอกนรกในใจ บ้างก็ว่าเอาสวรรค์มาล่อนรกมาขู่ บ้างก็ว่ามันน่าจะมีนะอะไรต่างๆพูดเผื่อๆไว้ นี่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความรู้สากลที่ทุกคน ต้องศึกษานะ ไม่ศึกษาไม่ได้ไม่ว่าจะมีความเชื่ออะไรก็ตามศึกษาไว้เถิด เป็นความรู้ของเรา และยิ่งโดยเฉพาะที่อยู่ตามตำหนักต่างๆเจ้าทรงอะไรต่างๆ ที่พูดมั่วๆอะไรต่างๆเราจะมีข้อมูลได้ คือ มั่วยังมี reference ไง มั่วยังมีคุณค่า เราจะได้พูดได้ถูก เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงตอนสมัยครูเมื่อใหญ่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ เพื่อนก็ชวนไปตำหนักหนึ่ง นี่ เจ้าเข้าเลย หาวทีเนี่ยวอดเอาเข้าแล้ว เข้าได้ดีฮะเข้าตอนง่วง แล้วขึ้นไปนั่งบนอาสนะสูงๆหน่อย เพื่อนก็ไปถามเลยเสร็จ ครูไม่ใหญ่ก็ถามมั่ง อยากทราบว่า คุณยายทองสุขตายแล้วไปไหน โอ้โน่น ลืมไปแล้วอยู่สวรรค์อะไรนะลืมไปแล้ว เขาไกรลาดนะอยู่เขาไกรลาด เขาไกรลาด มันลาดไปทางไหนวะ ก็ถามว่า แล้วตกลงสวรรค์มันยังมีกี่ชั้นเอา9 ชั้น ครูไม่อยากจะทวงเลย ฮะในพระไตรปิฎกมี6เนี่ย หยุดเลย คงไม่เคยมีใครไปทวงนี่ แต่กลับพูดต่อบอก ถามอย่างเงี้ย มาวัน ยกครูสิ เดือนเมษา เรื่องอะไรเราจะไป ยกครู เราไม่กลัวหรอกแต่กลัวยกเราเลย ไอ้ยกครูเราไม่กลัว แต่ยกเราสิ ยกแล้วทุ่มมันเนี่ยแบบอีป้องซีโอนังเงะอะไรเงี้ย มโรเตะซีโอนังเงะยกแล้วทุ่มเงี้ยเรากลัว นี่แปลว่าอะไรแปลว่า ตำหนักนั้นมั่วขาด reference ตอนนี้เรามีข้ออ้างอิงแล้วเนี่ยมันจะต้องมั่วอย่างฉลาด อย่างมีคุณค่าอย่างงี้ไง แล้วก็เอาไปผสมผสานกันสิผสมผสานกัน มันจะด้วยเนียนหน่อยไง